ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้น สู่ เขาใหญ่ครับ แวะเข้าห้องน้ำนิดนึงก่อนทางขึ้นเขาใหญ่ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่ครับ บรรยากาศยามบ่ายครับ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หนึ่งคนครับ
คนเดียวเจ็ดสิบบาทค่ะ
ครับ เจ็ดสิบ ครับ
ไม่มีสัตว์เลี้ยงมานะคะ
ไม่มีครับ
เจ็ดสิบทอนสามสิบเรียบร้อยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ เดินทางต่อครับ สู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าอุทยาน ครับ เดินทางขึ้นสู่ เขาใหญ่ครับ นี่ก็จะมีศาลเจ้าพ่อ เขาใหญ่ครับ ก็ ก็ขออนุญาตไหว้ในรถครับ สักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ในรถขอให้ เดินทางโดยปลอดภัยสวัสดิภาพครับ เดินทางสู่ลานกางเต็นท์ครับ วันนี้เราจะไปกาง กางเต็นท์กันที่ ลานกางเต็นท์ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ก็ ช่วง เวลาที่ขึ้นเขาตอนนี้ก็ อยู่ที่สี่โมงเย็นครับ สี่โมงเย็นพอดี ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางขึ้นเขาใหญ่ครับ เราจะแวะจุดชมวิวนิดนึงครับ นี้ จุดชมวิวตรงนี้ วิวจะเป็นยังไงกันบ้าง ครับ
ที่เดียวที่นึงนะไอ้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 ที่ว่าจุดชมวิวไอ้ที่ว่าไข่เจียว
อ๋อ
อ๋อ ตอนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ก่อนไปมีนะ
ระวังถนนระวังรถระวังรถ
ข้างหน้า
ครับ นี่ครับกับบรรยากาศยามเย็นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ มรดกโลก ครับ ครับ นักท่องเที่ยวเยอะครับวันนี้วันอาทิตย์ <coughs> นะครับ กับบรรยากาศยามเย็นๆ ภาพวิวสวยๆ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ เส้นทางที่เราขึ้นมาครับ นี่ครับ ก็จะเป็นวิวเมืองครับ อากาศเย็น ลมก็ เริ่มมีลมแล้วครับนี่ครับ ก็เป็นวิวเมืองครับตรงนี้ อ๋อ
John? Oh, you want these pictures?
โอเคครับ จุดชมวิวตรงนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ ก็นักท่องเที่ยวที่ทั้งลงมาแล้วก็ ขึ้นขึ้นไปก็แวะ ถ่ายภาพเช็คอินกันที่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทาง ขึ้นเขากันต่อครับ บรรยากาศยามเย็น ที่อ่างเก็บน้ำครับ ก็เป็นจุดชมวิวจุดเช็คอิน อีกที่หนึ่งครับ โอ้สงสัยจะได้จอดอีกแล้วเราจะลงไปดูครับ กับบรรยากาศยามเย็น ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่ อ่างเก็บน้ำ ครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ บรรยากาศดีครับ ช่วงเย็นๆสี่โมงห้าโมงเย็นครับ กับบรรยากาศยามเย็นที่ริมอ่างเก็บน้ำ ครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ นี่ครับ ทั้งรถและคนเยอะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ตรงด้านหน้าของเราฝั่งตรงนู้นที่เรามองเห็นก็จะเป็น จุดที่ นักท่องเที่ยว ได้ไปถ่ายรูปกันครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ อ่างเก็บน้ำ เขาใหญ่ครับ บรรยากาศดีครับริมอ่างเก็บน้ำก็นักท่องเที่ยวก็มา กินลมชมวิวที่นี่ครับ นี่พักผ่อนหย่อนใจ ก่อนเดินทาง กลับและ ขึ้นสู่เขาใหญ่ครับ นี่ ก็เป็นทางผ่านครับ แวะได้ครับ บรรยากาศดี ฝั่งนู้นก็มีครับ นี่ครับ กับบรรยากาศยามเย็น นี่ครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ กำลังเดินทางขึ้นสู่เขาใหญ่แล้วก็เดินทางกลับลงมาครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทาง ขึ้นสู่ เขาใหญ่กันต่อครับ แล้วกลับมาเจอกันบนเส้นทางการเดินทางสู่เขาใหญ่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เรียบร้อยครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ ชื่อผากล้วยไม้ ครับ นี่ครับ ผากล้วยไม้ก็จะอยู่ตรงนี้ พี่ครับ ตรงนี้มี หน้าผาไหม ผากล้วยไม้ไม่ไม่มีหน้าผาใช่ไหม
ค่ะมันจะมีแต่น้ำตกเข้าไปข้างใน
อ๋อ มีน้ำตกด้านใน ครับ โอเคครับ ด้านในก็จะเป็นน้ำตก น้ำตก น้ำตก ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถครับ ที่ผากล้วยไม้ ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ครับ โซน โซนด้านหน้าที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็น จุด เอ่อ ลานกางเต็นท์นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู ด้านใน สักนิดหนึ่ง สักนิดหนึ่ง ว่า เอ่อ ด้านในมีอะไรเห็นสะพาน อยู่ด้านในครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ จุดลงทะเบียน ที่เป็นเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติผากล้วยไม้ น้ำตกเหวสุวัต นะครับ บรรยากาศยามเย็นที่ลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ น้ำตกผากล้วยไม้ น้ำลึกสองเมตร นะครับ สถานการณ์น้ำสีเขียว ครับ <coughs> นี่ครับ กับบรรยากาศยามเย็น
See ya.
Yeah, I see him right there. There.
ตรงนี้ก็จะเป็น ลำธารน้ำครับ ก็บรรยากาศดีครับ มี สะพาน ระเบียงยื่นออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ มาพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคน ครับ นะครับ ริม ลำธารน้ำ ที่ จุดกางเต็นท์ ผากล้วยไม้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ เดี๋ยวเรา เดินไปดูจุด กางเต็นท์ครับ นักท่องเที่ยวก็กำลัง ทยอยมาเรื่อยๆครับ อากาศเย็นๆ นี่ครับ ที่ลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ นี่ครับ ทางด้านนี้ ทางด้านซ้ายมือ ของเรา ที่มองเห็นตรงนี้ก็จะเป็นก็จะมีห้องน้ำครับ ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ ทางโซนทางด้านนี้ครับ อันนี้เป็น ห้องน้ำหญิง ส่วนห้องน้ำ ชายก็จะอยู่ฝั่งทางด้านโน้นครับ อันนี้ห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชายจะอยู่ฝั่งทางด้านโน้น นะครับ บรรยากาศยามเย็น ครับ ที่ ผากล้วยไม้ ลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ครับ เดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์กันที่จุดนี้ครับ เดี๋ยวมาดูตอนกางเต็นท์กันครับ ครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คืนนี้เราจะนอนตรงนี้ครับ